ศาสนาพุทธศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย มีสติปัฏฐานการเจริญสติเนี่ยสำคัญมาก รุ่งเรืองเหมือนกับพระจันทร์วันเพ็ญนะ ที่สาดแสงส่องลงมา ผู้ตื่นอยู่ทำการภาวนาก็จะสามารถดับทุกข์ร้อนทั้งปวงได้ ส่วนผู้ที่หลับไหลอยู่ด้วยกิเลสนิทรา หลับอยู่ด้วยอำนาจของกามคุณอันมืดมัวเนี่ย ยุ่งเหยิงไปด้วยเรื่องวุ่นวายต่างๆ สับสนวุ่นวายอยู่กับเรื่องของตนเองเรื่องของบุคคลอื่น จะไม่มีโอกาสได้พบแสงสว่างเลย เพราะกำลังถูกแผดเผาอยู่ด้วยความร้อนจากไฟ ไฟใดๆในโลกก็ไม่ร้อนแรงเท่ากับไฟราคะ ไฟโทสะคือความโกรธ แล้วก็ไฟโมหะคือความหลง ไฟราคะเนี่ย มันผลาญนะ ผลาญหัวใจคนที่มันยินดี รักชอบพอคนนั้นคนนี้เนี่ย มันเผานะ เผาจริงๆเราลองสังเกตดูสิว่า เวลาความรักความหลงอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ราคะเกิดขึ้นแล้ว ปัญญามันหายหมดนะ พร้อมที่จะทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อ คนคนนั้น ที่เกิดราคะขึ้น ปัญญามันบอด ปัญญามันมืดนะ เพราะถูกไฟราคะเผา แล้วก็จะยินดีพอใจในการ บริโภคกามในการเสพกาม แม้แต่พระแม้แต่นักพรตเนี่ย เมื่อไฟราคะมาเผาเข้าเนี่ย ตบะมันก็จะมืดมัวหม่นหมอง ตบะที่เคยรุ่งเรืองเนี่ย ที่เคยอินทรีย์ผ่องใสหน้าตายิ้มแย้ม มันหมองไปหมดเลยเพราะว่าใจมีราคะ มันถูกราคะเผา อินทรีย์ก็เศร้าหมอง กิริยาคำพูดการกระทำมันหม่นหมองไปหมด เพราะว่าถูกไฟตัวนี้เผา มันก็จะขมุกขมัวเหมือนกับตอตะโกเนี่ย เพราะเหตุนี้นี่เอง แล้วไฟโทสะเนี่ย ไฟคือความโกรธ พอมันผลาญใครเนี่ย จะทำให้จิตใจคนนั้นเนี่ยกระวนกระวาย อยู่ไม่สุขนะ หาทางแต่จะแก้แค้น หาทางแต่ที่จะข่มเหงรังแกคนที่เป็นศัตรู คนที่ไม่ชอบพอ แบบนี้จะหาความสุขไม่ได้เลย เพราะถูกไฟตัวนี้เผาอยู่ ไฟคือโมหะคือความหลงเนี่ย หลงงมงายเนี่ย เผาบุคคลใดไว้ ก็จะทำให้เห็นผิดเป็นถูกเห็นชั่วเป็นดี กลับหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ พอมีความหลงเกิดขึ้นแล้วเนี่ย หลงงมงาย ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ไม่รู้จักดีจากชั่ว ไม่รู้จักบุญคุณพ่อแม่ หลงผิดไปหมด ไฟสามกองนี่แหละนะ เผา เผาสัตว์โลก ทั้งที่คนนั้นไม่รู้สึกว่าเป็นไฟเลยเพราะอะไร โดยเฉพาะราคะเนี่ยมันเป็นไฟเย็น มันเป็นไฟแต่มันเป็นเป็นไฟเย็นนะ พอมันมาถูกใจใครแล้วเนี่ย ใจมันจะ ชุ่มชื่นซาบซ่านเบิกบานอยู่อย่างนั้นเนี่ย เลยไม่รู้ว่ามันเป็นไฟเพราะมันเป็นไฟเย็นนะ แต่โทสะมันเห็นง่ายหน่อยเพราะว่ามันเป็นไฟร้อนใจมันร้อน แต่พอไฟโมหะนี่แทบมองไม่เห็นเลยเพราะ มันไม่เย็นมันไม่ร้อนแต่มันเป็นไฟ ไฟเหล่านี้เนี่ย มันเผาเผากายเผาใจสรรพสัตว์แล้วมันก็พอกพูนขึ้นพอกพูนขึ้น กดหัวให้มันจมดิ่งอยู่ในอบายภูมิ นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานโงหัวไม่ขึ้น เพราะมันถูกเผาอยู่ตลอดเวลา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมาสอนเราให้ดับไฟ วันนี้เรามางานเผาศพเนี่ย เราก็ไม่ต้องเผาแต่ไฟนะเราต้องมาเผาใจตัวเองเนี่ย เผาไฟคือราคะโทสะโมหะให้มันดับไป ให้มันดับไป จึงจะได้ประโยชน์ จากการที่ได้เกิดเป็นมนุษย์จึงจะได้ประโยชน์จากการ ผู้ที่ชื่อว่าเป็นพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้ที่หมั่นอบรมตนด้วยคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งกลางวันกลางคืน หมั่นเจริญ อสุภสัญญา คือความเห็นว่าเป็นสิ่งไม่สวยไม่งามเนี่ยอยู่เป็นนิจย่อมจะดับไฟคือราคะให้มันดับลงได้ คนทั้งหลายที่มีคุณธรรมสูง มีเมตตากรุณาย่อมดับไฟคือโทสะคือความโกรธลงได้ และย่อมดับไฟคือโมหะความหลงเนี่ยด้วยปัญญา ผู้มีปัญญารักษาตน ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืน ดับไฟทั้งสามกองนี้ได้แล้วจึงชื่อว่าดับกิเลสได้อย่างสิ้นเชิง ล่วงพ้นทุกข์ทั้งปวงได้ เพราะฉะนั้นบัณฑิตนักปราชญ์ผู้มีปัญญาผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร ต้องมาดับไฟเหล่านี้ ด้วยสติด้วยสัมปชัญญะ ก็คือตัวปัญญาจึงไม่เสียโอกาสที่เกิดมาเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นผู้ที่ประเสริฐเกิดมาเพื่อพระนิพพานอย่างแท้จริง